สวัสดีค่ะ สวนวารินค่ะ วันนี้เราจะมาทานฝรั่งหงเป่าสือ แดงทะลุเปลือก นี่คือภายนอก นี่ค่ะ ผลใหญ่ นี่คือภายในที่ผ่าแล้ว แล้วเรามาชิมกัน กรอบ หวาน ติดเปรี้ยวนิดๆค่ะ ดูเนื้อนะคะ กินเพลินเลย เราจะไม่กินคนเดียวค่ะ ให้ตากล้องกินด้วย อ่ะลูกแม่ชิม สุดยอดความอร่อย แบบนี้ไม่ปลูกไม่ได้แล้วค่ะ เราจะมีหงเป่าซือ เมล็ดน้อย แล้วที่รองลงมาก็จะเป็นเฟิ่นหงมี่ เมล็ดจะมากกว่านี้นิดนึง แต่รสชาติจะใกล้เคียงกันค่ะ
ใหญ่ไปกำลั่น
แดงทะลุเปลือก ดูข้างในสีสัน อร่อยสุขใจ
น้ำหนัก
น้ำหนักดี เนื้อแน่น เพราะเนื้อมันแน่นค่ะ ไม่ได้ชั่งเลย เดี๋ยวต้องชั่ง เดี๋ยวกินก่อน โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววารินจะไปจัดการลูกนี้ก่อน เอาไปแบ่งคุณแม่ทาน หอม สีสดใส แดงทะลุเปลือก เนื้อแน่นค่ะ กรอบแต่มันไม่แข็ง กรอบแต่ไม่แข็งค่ะ มีใครอยากปลูกบ้างคะ